Bambini กุ๊กกู
Ok.
ชอบไหมคะ อู้ grande ไม่หนักแล้วลูก
Poi.
สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของใครหลายคนแต่เราไม่หยุดนะคะ มันเต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
อุ้ยเต็มแล้วเอาไม่ต้องเพราะอะไรลูกเอาลงอีก No, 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 no ลูกกัน no, no, no ปิดลูกปิดปิดปิด
Non piacere.
Faccio io, faccio io faccio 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 โอ้ย
แม่
Ecco, non toccare ne? Eccola.
สมบัติ
สมบัติเอาทิ้งเถอะลูก
Ancora.
บริเวณบ้านหน้าหนาว ก็จะเงียบๆแบบนี้นะคะ นี่ใบไม้ร่วงหมดแล้ว
Colore. Luca, guarda, ho trovato il filone.
แสงแดดอ่อนๆ เวลานี้ประมาณ 11 โมงเช้า
Ti sei tu qua?
แดดยังไม่มานะคะ ลูก้าเก่งจังเลย <laughs> เก่งทั้งสองคนเลย วันนี้เหนื่อยไหมลูก้า
Oh oh.
ลูก้าเหนื่อยไหม อู้เต็มแล้ว ถ้าเต็มแล้วก็พอแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะใส่ เดี๋ยวมาม่าใส่ที่อื่น ถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวมาม่าใส่ที่อื่น
ใช่ที่ไหน
มันเด้ใส่ข้างบนนั่นเด้
โอ้มันได้จะใส่ข้างบน
อือฮึ
Luca ancora. Vai. Ok. Vai.
บนนู้นนะลูก Brava เออ นั่นแหละบนนั่นแหละ
มันก็เป็นดินที่กา E poi tu me li metti tutti dentro, ok? Dentro. Aiutami a
อันนี้ก้อนที่มีเมล็ดข้างในนะคะ เอาไว้ให้นก เนี่ยเหมือนนกจะไม่มากินเลยเนี่ยแม่ใส่นานแล้วไม่หายเลยนะคะ กิน เดียว
มันกินอยู่ กับผึ้งใส่ตัว
อันนี้เอาไว้ให้ผึ้งนะคะ แต่ไม่รู้ผึ้งมาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ข้อมันก็ไม่
เนาะ
แม่ตรงนี้มันกินเยอะ
ไหนแม่ดูสิ
นี่มันกินตรงนี้
โอ้ นี่นกมากินเยอะแล้ว
เจอมันไม่เจอเลย
ถึงเวลากินข้าวเที่ยงนะคะ ลูก้ากินอะไรลูก
Niente.
Come niente? อันนี้อะไร พิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่าเล็กๆ สำหรับเด็ก
น้อยๆ น้อยๆ น้อยๆๆ
น้อยๆ น้อย
และกินซ้ำอันใด
แล้วอันเจล่าล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ ใช้มือเพราะว่าหนูล้างมือแล้วนะคะ
ลูกไก่ยังโบราณ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย
บ้า บ้า บ้านะคะ แซ่บ
แซ่บยังลูก
อันนี้ ใส่นิดเดียว นิดเดียว โอ้ อีกแป๊บหนึ่งจะไปเก็บบักเกาลัดนะคะ
บักเกาลัด นี่นะคะ เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่เราเคยมาตลอดเนาะ ใบไม้เปลี่ยนสีก็เริ่มร่วงโรยแล้ว เริ่มไม่มีใบแล้วนะคะ เริ่มย่างเข้าสู่ฤดูหนาว 100% นะคะ ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนะคะ ก่อนจะถึงฤดูร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะหญ้ายังเขียวอยู่ตรงนู้น ตรงนั้นที่เลี้ยงผึ้ง นี่นะคะ บนเขาอากาศบริสุทธิ์ ส่วนมากจะเลี้ยงผึ้งแบบนี้นะคะ ไปกันเลย ไปกันเลย บรรยากาศหน้าหนาว กว่าจะร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดือนมีนาเมษานี้ก็จะเริ่มอุ่นๆขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าอีกหลายเดือนเลยทีเดียวเนาะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ลูก้า ลูก้า
ลูก้า อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ อ๋อ ต้นนี้นี่เหรอ มีแต่ใบ เดี๋ยวเราจะหากันดูว่าข้างล่างที่มันเป็นเปลือกแบบนี้ มันจะมีไหมเอ่ย อายะ อายะ โอ้ย นี่ไง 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 มี นี่ยังไม่เหี่ยวนะ นี่เอาเลย นี่เอาเลยแบบนี้ โอ้ย นี่ สะท้อนแสงแดด โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย เอาหาไม้มาเขี่ยลูก หาไม้มา มีใช้รองเท้าเหยียบก็ได้นะเนี่ย นี่ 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 อายะ อายะ ลูกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเหยียบก่อน เหยียบตรงนี้ เหยียบก่อนแล้วค่อยได้กิน โอ้ย เอาแต่ลูกโตๆนะ อุ้ย แม่ว่ามันมีหนอนแมวหรอกอันเนี้ย อุ้ย แต่มันลูกเล็กนะ มีอยู่นะ แต่ว่าลูกเล็ก น้อยน้อยๆนึง นี่ เอาไปล้างนะ เพราะว่าถ้าหมาเยี่ยวใส่ ปิ๊ปปี้ของหมา โอ้ จี มันเล็กเกิน ลูก แบบนั้นไม่เอาค่ะ
มันมีใบไม้เยอะ
โอ้ มอเตอร์ไซค์นี่ก็ได้
Ho paura. Adesso si fa così.
조심하는데 또 티가 났나 봐.
บอ ได้แค่เดียวอันจิลานะ
I miss you, baby.
โอ้โอ้
난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해.
Io mi riposo qua.
헤어졌던 수요일 밤이 기억나.
วิวสวยมากเลย
너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I still really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야.
กำลังเดินบนต้นไม้ตกนะคะ
I miss you, baby.
Forte.
너무 어려워. 항상
นี่นะคะ เดินตามน้องเลย
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게,
จะไป
기억나지 않게.
นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ชมวิว
수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼.
โอ้ มันไม่ได้ มันไม่ใช่ฤดูมัน นี่ นี่ มีนิดเดียวเอง เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ได้แค่นี้เองเนี่ย
우리 헤어졌던 수요일 밤이.
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리
ป่าติดกับบ้าน นี่ไงนะคะ บริเวณ นี่ยังมีต้นสีส้มๆต้นหนึ่ง นอกนั้นเป็นสีไม้หมดแล้ว ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ นี่ต้นไม้สูงเนาะ ต้นไม้สูงมาก หนาวแต่ว่าหญ้ายังเขียว หญ้ายังเขียวสวยเขียวมากๆเลย อากาศก็ 10 องศาเนาะไม่หนาวมาก มัน 10 องศาไหมเดี๋ยวดูแป๊บนึงใช่ละเอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้10เท่าไหร่นี่ทำไมไม่มีเอ้าทำไม9 องศา โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ 9 องศานี่คือไม่หนาวมาก หญ้าเขียวขจี
หญ้าเขียวขจี
ทุ่งหญ้าแสนกว้าง <laughs> เนี่ยบ่อันบ่อหยังเกาะบ่ธุรการดารนี่นะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเดินถึงบ้านแล้ว ทับหัว มันสิร่วงทับหัวบ่คืนดอกลูก
บ่อยาก
เอาบ่เสื้ออีก ถ้าล้นทับหัวไม่เอาออกเลยบักนักนี่น่ะนะบอกคุณผู้ชมสิคะอันในอันนี้ข้างในนี้มีอะไร
หญ้า
หันมาด้วยพูดดีๆ
มีหญ้าให้วัว
มีหญ้าเอาไว้ให้วัวตอนฤดูหนาวนะคะ แต่ว่าหญ้านี้จริงๆแล้วเขาใส่ยาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคนที่แพ้สารชนิดหนึ่งในหญ้านี้นะคะ ดื่มนมวัวของฤดูหนาวไม่ได้นะ หรือเปล่า <laughs> มาม่าอย่าเดาสิอย่ามั่ว มาลูกมา นี่ป่าใกล้บ้าน น่ามาปิกนิกนะอันเจลาอันเจลามาม่าไปแล้วนะ
เอ้ยแอนเจลา
เฮ้ยมึงดู
มันสิแม่นว่าพี่
น้องไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ถึงบ้านแล้ว
พูน ดอกไม้ที่หลงเหลือ นี่นะคะ ได้เพียงเท่านี้นะคะ ถือซะว่าไปย่างเล่นเนาะ
แม่คือบ่เบิ่งบัดอันไม่มีหนอน
มีหนอนน่ะเดี๋ยวเราไปซื้อเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะลงไปร้านแม่จะไปซื้อเอง
แม่แกบ่เบิ่งนะ
โอ้ยมันอืด <laughs> มัน
นี่ดิ รูบัก
ลูกบักใหญ่โอ้ยเอาเถอะลูกเอาเถอะไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมันเจาะรูอันอื่นแม่แม่ อันอื่นมันกินได้ดิ
Non metto te è andato male.
เค้กที่เราทำเมื่อกี้มันจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าพิมพ์เรามันแปลกนะคะ <laughs> เค้กไข่มันจะดึงๆ
ดอกไม้เป็นดอกไม้ ว้าวเป็นเค้ก
ปิดก่อนลูกอะปิดก่อนลูกปิดก่อน
ก่อนลูกอะ
โอ้ยังบ่แล้วจี้กวาดอ่ะ ฝ้าวหลายโอ้ปะ หืม มันก็เกือบได้นะนี่ดึงดึงนุ่มๆดึงดึง มันก็เกือบได้เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปซื้อพิมพ์มาใหม่
แม่
นี่นะคะ อาหารเย็น อาหารเย็นกินแค่นี้ก็พอเกี๊ยว ไม่ใช่เรียกเกี๊ยวหรือเปล่า ขนมจีบหรือเกี๊ยวโอ้ยไม่ใช่เกี๊ยวสิขนมจีบ5 ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆแบบนี้นะคะ
ชิ้นที่สาม
ชิ้นที่3แล้วลูกอันนี้ นี่ทำไมเป็นแบบนี้เขาแรงเขาแรงนะคะ ลูก้าอย่าเล่นลูกนั่งหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาดีๆโอเค
Arancione.
Non mi avete.
กินข้าวเสร็จแล้วดื่มอะไร
น้ำ
น้ำอะไรเอายกให้มาม่าดู
น้ำชา
น้ำชา
ชาอะไรเอามาเอาสติ๊กเกอร์มา
น้ำมันร้อนมาก
โอ้ย
กินอาเฟกิน
ไหนดื่มซ่ามันสินอนรับบบัดที่นี่เอา
นอนหลับ
ประมาณ
ไหนเอามาดูซิสติ๊กเกอร์ชาน่ะเอามาดูซิ ป้าชาเกาหลีผุนนี้นี่ชาเกาหลีนะใครอ่านออกอ่านหน่อยหน่อยนะคะ ดื่มชาก่อนนอนแทนที่สิดื่มนมก่อนนอนเป็นเด็ก ดื่มชาก่อนนอนพะนะ วิดีโอวันนี้จบแล้วนะคะ จบไว้เท่านี้นะคะ พรุ่งนี้หนูๆจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย
เอาหันหน้ามาดีๆ บ๊ายบาย
Bye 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 bye.
เอาทำดีๆ ทำดีๆ
Bye bye. Bye bye Angela.